ยูเบต้ากลูแคนอาหารเสริมที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวช่วยที่ทำให้คุณห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ มีสุขภาพดี และอยู่กับคนที่เรารักได้นานมากขึ้น เบต้ากลูแคนคืออะไร ยูเบต้ากลูแคนสกัดจากผนังเซลล์ของยีสต์ Saccharomyces cerevisiae มีโครงสร้างแบบ หนึ่งสามหนึ่งหก ดี ผ่านกระบวนการผลิตที่สามารถคงคุณสมบัติตามธรรมชาติเอาไว้อย่างครบถ้วน ทำให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มประสิทธิภาพ เบต้ากลูแคนเป็นที่รู้จักในวงการวิทยาศาสตร์และงานวิจัยด้านสุขภาพ ว่าสามารถช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ในขณะเดียวกันยังเพิ่มขีดความสามารถให้กับร่างกายในการเอาชนะโรคร้ายและมะเร็งได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย อวัยวะสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันของเราคือ เนื้อเยื่อน้ำเหลืองใต้เยื่อบุลำไส้ หรือ กอลต์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ในการป้องกันเชื้อโรคและเซลล์แปลกปลอมที่ก่อโรคต่างๆ เมื่อเจอกับเชื้อโรคและเซลล์แปลกปลอมเหล่านั้น ก็จะเกิดกลไกการทำลายและบันทึกข้อมูลเอาไว้ เมื่อเจอกับพวกมันอีกครั้ง ก็ทำให้สามารถทำลายได้อย่างรวดเร็ว แคปซูลของยูเบต้ากลูแคนจะสลายตัวในกระเพาะอาหาร ปลดปล่อยเบต้ากลูแคนออกมา ซึ่งจะถูกลำเลียงไปยังลำไส้เล็ก และดูดซึมด้วย M เซลล์ที่เปรียบเสมือนประตูเปิดไปยังเนื้อเยื่อน้ำเหลือง ใต้เยื่อบุลำไส้ เหมือนกับไวรัส และโมเลกุลอื่นๆ อีกด้านหนึ่งของผนังลำไส้ เป็นระบบน้ำเหลือง ซึ่งประกอบไปด้วยเซลล์แมคโครเฟจและเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆ ซึ่งแมคโครเฟจคือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ทำหน้าที่ร่วมกับร่างกายในการต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ จากงานวิจัยระบุว่าแมคโครเฟจที่ถูกกระตุ้นด้วยเบต้ากลูแคนจะสามารถทำลายเชื้อโรคด้วยการจับกินได้ดีกว่า นอกจากนี้ยังกระจายข้อมูลไปยัง T เซลล์ทำให้ B เซลล์ผลิตแอนติบอดีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สามารถต่อสู้กับโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง ภูมิแพ้ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น แล้วใครเหมาะสมที่จะรับประทานเบต้ากลูแคน คำตอบคือทุกคนสามารถทานได้เพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรง แต่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในผู้ที่เป็นมะเร็งทุกชนิดในทุกระยะของโรค ผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีและคีโม ผู้ที่มีปัญหาด้านภูมิคุ้มกันเสี่ยงต่อการเป็นโรคติดเชื้อ ผู้ป่วยภูมิแพ้ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการชะลอวัย โรคหัวใจ และคุมคอเลสเตอรอลอีกด้วย ยูเบต้ากลูแคน สารสกัดจากยีสต์ มีความบริสุทธิ์มากถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จดสิทธิบัตรการสกัดแบบ Enzymatic Extraction Technology ในสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้รับการยอมรับทั้งองค์การอาหารและยาแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาประเทศไทย ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่า ยูเบต้ากลูแคนได้ส่งมอบความปลอดภัยและเห็นผลชัดเจน โดยไม่มีผลข้างเคียงในระยะยาว และคุ้มค่า คุ้มราคาอย่างแน่นอน เพราะยัวให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพของคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากธรรมชาติคุณภาพดีเยี่ยม ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และอยู่กับคนที่เรารักได้นานมากขึ้นอย่างมีความสุข